เรื่องลับมาก
No censor.
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะเรื่องไม่ลับเราไม่คุยค่ะวันนี้เรื่องลับที่เราจะคุยกันก็คือว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่น้องแอนชิลีนั้นเนี่ยไม่ได้มงมาให้กับเรา หลายคนมีความคาดหวังว่าจะเป็นมงสามหลายคนก็บอกว่าไม่มีทางที่จะได้การวิพากษ์วิจารณ์นั้นเกิดขึ้นต่างๆนานากันบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับ Real Size Beauty บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย performance หรือการปฏิบัติหน้าที่ของน้องนั้นยังไม่ดีพอ พอน้องเขาไม่ได้ปั๊บรู้สึกมีคนวิเคราะห์เก่งกันเหลือเกินนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องเขา ทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนอย่างไรเรามาคุยเรื่องนี้กันสักหน่อยดีไหมคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านนางงามซึ่งไม่รู้ผุดขึ้นมากันได้อย่างไรนะคะวันนี้เราคุยกับคุณเดค่ะคุณเดเองนั้นก็เคยเป็นกรรมการตัดสินมาหลายที่หลายแห่งเหมือนกันเรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะเดครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะเดตอนที่น้องเขาไม่ได้เดรู้สึกยังไง
ก็ มันก็ลุ้นอยู่นะแต่พอก็ต้องทำความเข้าใจกับเวที ระดับโลกแบบนั้นตอนที่น้องเราเห็นน้องตอนที่ยังอยู่ในเวทีของเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ รู้สึกว่าชื่นชมแล้วก็แบบมีแรงผลักดันที่เราอยากจะเชียร์น้องจนสุดๆ
ค่ะ คือพี่เองได้เจอน้องเขาตั้งแต่ตอนที่เก็บตัวนะครับ
ค่ะ
พี่ว่าน้องเขามีความมั่นใจตัวเองสูงนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วเขามี character เป็นของตัวเอง
นั่นไง
มีความน่ารักเป็นของตัวเอง
เพราะฉะนั้นพอมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์บอกอุ้ยต่อให้อุ่นหุ่นดีกว่านี้ performance ใช้ไม่ได้ พี่ก็งงแล้วพี่ก็ได้บังเอิญได้ดูฝรั่งคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นนักวิจารณ์
ค่ะ
ฝรั่งคนนั้นเนี่ยเขาพูดดีมากเลยนะคะเขาบอกว่าน้องคนนี้เนี่ย เป็นคนที่พูดจาชัดเจน เนื้อหาสาระดีถ้อยคำต่างๆดีพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า ฝรั่ง น่าจะดูน้องด้วยความยุติธรรมมากกว่า แล้วเสร็จแล้วเป็นไงพอตอนที่ น้องเขาประกวดเสร็จเสียงเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหุ่นเนี่ยมาเยอะมากตอนนั้นเดย์รู้สึกยังไงครับ
ก็จริงๆก็เสียใจแทนน้องนะจริงๆ
ค่ะ
คือยังไงก็แล้วแต่น้องไปในฐานะตัวแทนของคนไทย เขาก็แบกรับภาระอะไรไปต่างๆแล้วก็ จะอะไรก็แล้วแต่ในความรู้สึกของเราก็คือเฮ้ยเด็กของเราลูกของเราคนของเราเราก็ เชียร์เต็มที่แล้วถ้าเกิดมันมีความผิดพลาดหรือว่ามันไม่ได้ดั่งที่เราตั้งใจเนี่ยเราเอาส่วนที่คิดว่าควรจะกลับมาแก้ไขเรามาช่วยกัน
ค่ะ
แก้ไขปรับปรุงไม่ใช่
แทนที่จะกระหน่ำใช่ไหม
ไปกระหน่ำน้องซึ่งหลายๆไม่เฉพาะเวทีนี้หลายๆเวทีที่ คนที่เขาไปทำหน้าที่เราจะต้องเจอค่ะ
ค่ะ
เราก็เสียใจแทนน้องนะเสียกำลังใจด้วย
คือตอนแรกเนี่ยเมื่อน้องได้ใหม่ๆเนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยมองหุ่นน้องแล้วก็ความไม่คุ้นเคยกับ real size หรือว่า plus size นะครับก็วิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ทีแรกพี่ฟังการวิพากษ์วิจารณ์พี่ก็รู้สึกธรรมดากับการวิพากษ์วิจารณ์แต่ตอนหลังพี่ว่าทำไมแรงจังเลยอ่ะบางคนแรงมากแรงจนกระทั่งพี่เห็นใจน้องเขาเลยว่าเฮ้ยกับการที่มีหุ่นแบบนี้นี่ต้องบูลลี่กันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่และอาจารย์ไม่อยากจะเห็นคนหน้าคนที่พูดวิจารณ์น้องหรือว่าเขาหุ่นแบบไหน
ว่าหุ่นเป็นแบบไหนใช่ไหม
ใช่บางทีเราก็ ย้อนกลับมาดูสิว่าเอ้ยน้องเขาสร้างแรงบันดาลใจนะหรือว่าน้องเขามีความกล้า
อืม
แล้วก็ทีมงานที่จะส่งน้องไปประกวดแล้วที่คัดน้องอ่ะที่เลือกน้องไปเนี่ยก็มีความคิดใหม่ไหนบอกว่าต้องการอะไรใหม่ๆไง
อืม
หรือว่าต้องการคนที่มีความกล้าหาญน้องมีความกล้าหาญที่จะ แบกร่างตัวเองไปอ่ะนึกออกไหมเพื่อจะให้ไปไฟกับอีกคนที่แบบหุ่นสวยๆในอุดมคติของแต่ละคนว่าจะต้องเป็นอย่างนี้
แนวเดิมๆ <laughs> ค่ะ
เราเองเราก็โอเค หลายๆประเทศอ่ะเขาก็สวยสวยจริงสวยสวยอย่างที่เราชินตาแต่ในสิ่งที่เราส่งไปเราก็อยากจะ
ค่ะ
สร้างความคิดสร้างทัศนคติใหม่กับความเป็นผู้หญิงที่รูปร่างไม่จำเป็นจะต้องเป็นไซส์นั้นเพราะว่า ไซส์ลักษณะนี้เราก็เพิ่ง จะคุ้นเคยว่าอย่างนี้สวยซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในโบราณเนี่ย ไซส์อย่างแอนชิลีคือสวยมากนะ
เนื้อนมไข่ไงคะ <laughs> ใช่ไหมคะ
ในยุคที่ศิลปินวาดภาพ
พี่ทำงานเรื่องนางงามมา20 ปีเนี่ย ตอนพี่เป็นกรรมการประกวดรอบต้นในสมัยต้นๆจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย เรามองหาคนที่นางงามนางงามนะครับ เดินอ้อยอิ่ง หน้าสวยหวานนะครับ ผ่านมาสักระยะหนึ่งมันก็เปลี่ยนเป็น เท่ นะครับ หน้าไม่จำเป็นต้องสวยหวานแต่ต้องมีความเท่เก๋ไก๋มีบุคลิกต้องว่างั้นเถอะ
มีความเก๋ ค่ะ
มันก็เปลี่ยนไป แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ช่วงหนึ่งนั้นเนี่ยพี่ก็ได้ตัดสิน คนขาวอ่ะ
ค่ะ
ต้องขาวผ่องใช่ แล้วจู่ๆวันดีคืนดีมันก็เริ่มมีคนผิวดำ
ผิวสี
ผิวสีผิวดำ
ความเข้ม
เพราะฉะนั้นพี่ว่าน้องเองเขาอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนหันมามองเรื่อง real size ก็ได้นะ แต่ทีนี้เอาล่ะ เรื่องนี้ผ่านไปก็แล้วกันเอาเป็นว่า จะเป็นเรื่องของการเพรียวเรียวสวยหรือจะเป็นอะไรต่างๆนี่มันก็อาจจะเป็นเทรนด์ของการเปลี่ยนแปลงแต่ทีนี้มีคนบอกว่า
ค่ะ
ต่อให้น้องเองหุ่นดีแค่ไหนเนี่ย น้องก็จะไม่ชนะซึ่งตรงนี้พี่ก็ไม่เห็นนะเอาเป็นว่าตามที่เป็นข่าวก็แล้วกันบอกว่า ตอนเก็บตัวคนอื่นเขาพยายามที่จะมีวินัยในการออกกำลังกายการกินการอะไรต่างๆเพื่อระมัดระวัง แต่ทีนี้ในข่าวอันนี้พี่ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเพราะพี่ไม่เห็น บอกว่าโอ้ยน้องกินไม่เลือกเลยน้องโพสต์การกินแบบเต็มที่เหมือนกับคนไม่เข้าใจหรือยังไงว่าตัวเองกำลังจะเข้าสู่เวทีนางงามนี่คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
พี่ไม่เห็นนะเดเห็นข่าวนี้ไหม
แต่เดย์ก็ฟังนะคนที่วิพากษ์วิจารณ์เดย์ก็คิดว่าเป็นเพราะว่าเขาได้เห็นอย่างที่เดย์บอกแต่แรกว่าตอนที่ประกวดเสร็จใหม่ๆในเมืองไทยกับการ fitting ชุดที่จะนำไปใส่
อืม อืมอืม
ในรอบต่างๆที่เมืองนอก รูปที่ถ่ายออกมาเราไม่รู้ว่าเขาใช้ ตอนนี้เขาเรียกอะไรอะ แอปต่างๆที่จะแต่งให้ดูสวยขึ้น
การรีทัชเหรอ ใช้แอป ครับ
หรือเปล่าหรือว่าน้องกับชุดนั้นพอไปใส่ที่นั่นแล้วก็ ชุดมันเป็นชุดเดิมแต่พอน้องไปอยู่ที่นั่นแล้วทานเยอะๆเขาคงคิดว่าแล้วเห็นน้องทานเยอะแล้วรูปร่างมันผิดไปกว่าที่เห็นในเมืองไทย
บางคนบอกว่าตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยก็มองว่าเป็น plus size แล้ว
ใช่
แต่ปรากฏว่าวินัยในการกินไม่มีก็เลยทำให้ตอนไปประกวดเนี่ยยิ่ง plus size มากกว่าเดิมที่อยู่เมืองไทยอันนี้พี่ก็ไม่ได้เห็นนะว่า
มีหลายคนที่เขาวิจารณ์เขาเมานะบอกว่าโอ๊ยท้องมั่งล่ะ ไม่ได้ขับถ่ายมั่งแล้วด้วยรูปร่างน้องของน้องสูงใหญ่ สูงใหญ่อยู่แล้วแปลกเกินไป
คือตัวโตไปหรือเปล่า
ใช่
แต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของหุ่น เรื่องของวินัยในการดูแลเรื่องอาหารการกิน บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า ต่อให้น้องหุ่นดีน้องก็จะไม่ได้
ทำไมวิจารณ์อย่างนั้นนะคะน้องเป็นคนสวยเลยนะ
นะคะ
น้องเป็นคนสวยถ้าหุ่นดีเด็กคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ก็คือ
ตอนที่ประกวดเมืองไทยแล้วน้อง firm fit ไม่ต้องลดมากอะไรนะเพียงแต่ว่าเท่ากับที่เราเห็นในเมืองไทยอีกนิดนึงเดียวว่า เข้ารอบ10คนเข้ารอบ5คนนี้ไม่ได้ยากนะ
นั่นก็คือหลายคนมองเห็นอย่างนั้นนะครับฝรั่งคนที่พี่ฟังเขา
ค่ะ
จากที่เขาวิจารณ์เขาก็พูดแบบนั้นเขาบอกว่า ถ้าหากว่าน้องเขาได้เข้าสู่ช่วงของการได้แสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ได้แสดงความสามารถ เขาบอกว่าการที่จะขึ้นมาเป็นระดับต้นๆไม่ยากเลยเพราะน้องเป็นคนพูดดีความคิดดีฉะฉานดี แต่บังเอิญในรอบต้นๆเนี่ยมันไม่ได้แสดงอะไรมากมายมันเป็นเรื่องของความงามโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
มันก็เลยมีประเด็นของพิมพ์นิยมซึ่งบังเอิญน้องก็ไม่ใช่พิมพ์นิยมเขาก็เลย
ยังใหม่เกินไปกว่าที่เขาจะรับ
แต่มันอาจจะเป็นการจุดประกายไหม
นี่ก็ว่าก็น้องทำหน้าที่ของน้องได้ดีแล้วอะ
อ่าฮะ
ในส่วนที่ กล้าไง